สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ทนายน้องได้รับมอบให้มาฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ของศาล จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะของคดีน้องเอ๋มิรากับคุณครูท่านหนึ่งนะคะ ในคดีพรากผู้เยาว์อายุกว่า สิบห้า ปี ยังไม่เกิน สิบแปด ปี ไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครอง เพื่ออนาจารโดยผู้เยาว์จะยินยอมก็ช่างนะคะ วันนี้ศาลอุทธรณ์ได้มีคำพิพากษาแล้ว พิพากษายืนนะคะ วันนี้ศาล อุทธรณ์ภาคสี่พิพากษายืน ให้จำเลยจำคุก แปด ปี ค่าเสียหายยังเท่าเดิมนะคะ คือ สามแสนห้าหมื่น บาท พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ ห้า ของต้นเงินดังกล่าว นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนกว่า จำเลยจะชำระให้แก่ ผู้เสียหายจนเสร็จสิ้นนะคะ ค่ะวันนี้ ศาลอุทธรณ์ ภาคสี่มีคำพิพากษายืนตามศาลชั้นต้น คือคำพิพากษาของศาลจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ